สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเบิ่ง น้องสำลีกินหญ้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีเวลาว่างๆก็มา เลี้ยงงัวครับมายืนลัด ป่ามันเพิ่นไว้นี่ครับนี่ป่ามันเพิ่น เฮาก็ มายืนลัดกัน งัวน้อยเฮา สิเข้าป่ามันเพิ่นเนาะครับ มื้อนี้ฝนตกครับ มื้อ 4-5 มื้อก่อนๆก็ฝนตกคือกัน มันก็เลยส่งผลให้หญ้า เขียวไปเบิดเลยครับ ช่วงนี้หญ้างามแฮงครับ ดินก็คือสิโล่มเบิดล่ะอีกจักหน่อยก็เขาคือสิ ไถนาฮุดกันแล้วนะครับ ก็เลยมาเลี้ยงงัวฟ้าวๆให้มัน ได้กินหญ้านะครับเพราะว่า มันสิเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่งัวจะได้กินหญ้า เพราะว่าอีกจักหน่อยมันก็สิไถนาฮุดเบิดแหละ ดีครับ น้องสำลีของเฮา น้องสำลีนี่อายุสิได้ประมาณ ธันวามกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละครับ พอเป็น ตัวผู้ในคอกครับ เพิ่นเซิงไห้นะครับเป็นงัวที่ ติดท้องแม่มาผมซื้อมา มันกระทับงัวในคอกเนี่ยเบิดสุโตแล้วครับตัวผู้ตัวนั้น เพราะมันคนละสายกัน ลูกเพิ่นกะ สองตัวนั้นก็แม่นครับ สองตัวตัวผู้อะยืนเฮี้ยงกันอยู่นะ ตัวนั้นเป็นไมโลครับ พี่เผือกของเฮาเนาะครับเนาะ ตัวนั้นอายุสิได้ ใกล้สิขวบแล้วล่ะคือ ส่วน น้องสำลีเฮานี่ 6-7 เดือน กินยาเก่งครับสายชาโลเล่สายเนื้อ กินยาแห้งยา อ่อนๆยาปรุงใหม่ๆเสียงกินดีครับ น้องสำลีเฮา เนื้อ เพิ่งเริ่มมีเนาะครับเนาะ เนื้อดากเริ่มหลายละ ตัวนี้ผม เอาน้ำยาสูนเขา ใส่ไว้ให้แต่น้อยๆเนาะครับ เกิดได้ 3-4 มื้อผมก็ เอา ครีมสูนเขาใส่เลย นี่แหละครับผลก็คือ บ่มีเขาครับเขาบ่ออกเนาะครับ ผมบ่อยากเฮ็ดตอนมันใหญ่ครับ ตอนมันใหญ่เขาเฮ็ดเป็นตาเจ็บแฮง <laughs> เอาไฟจี้เขามัน โอ้ย ตาย ผมก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเขาแต่น้อยๆเลย ถึงจั่งใดมันโตน้อยอยู่ แผลมันก็หายได้เร็วเนาะครับเนาะ มันมีระยะเวลาโดนที่แผลสิหายเนาะครับ แล้วก็แผลมันบ่ใหญ่นำ แต่ว่าถ้าแบบจี้เขาเนี่ย เอาไฟจี้เขานี่ แผลมันใหญ่ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่างัวมันโตใหญ่เนาะ เอาไฟไปจี้ก็แผลส่ำใดก็บ่แม่นแผลใหญ่กว่าเขาพู้นว่า มันก็สิเจ็บตั๊วงัว มันต้องดูแลดีๆนำครับตัวนั้น เพราะว่าไสสิแมง ไสสิหนอน ไสสิอักเสบอิหยังอีกเนาะครับ ตัวนั้นมันเบิ่งยากครับ ผมก็เฮ็ดเอาง่ายๆครับ ใส่น้ำยาสูนเขาใส่เอา ตั้งแต่น้อยๆ 3-4 มื้อใส่ได้ เพราะว่าคันใหญ่หลายนะ เพิ่นสิเอาขาเก่าออกได้เนาะครับ ช่วงนี้ โอ้ หญ้าหลายคัก นี่ก็ ช่วงนี้ก็ปล่อย ปล่อยแหน่ ผูกแหน่ครับ ตัวใหญ่ๆแหน่ก็ผูกไว้ เพราะมันใกล้ป่ามันเนาะครับเนี่ย ป่ามันเพิ่นกำลังเขียวๆขึ้น ก็เลยต้องเลี้ยง แล้วก็ผูก เราก็ต้องมาเฝ้ายืนเบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ กันให้เพิ่น สำลี แซ่บบ่ งัวอยู่ในคอกนี่ส่วนมากผม ตัวแม่บ่ได้ขายดอกครับ <laughs> มีแต่ขายแต่ตัวผู้นะครับ ตัวแม่ผมเล็งไว้อยากได้ 15 ตัว ก็ยังได้แค่บ่ทันถึง 10 ตัวนะครับ งัวแม่บ่ได้ขายครับ แต่ว่างัวผู้พู้นแหละ สองหนุ่มพู้นแหละ สองหนุ่ม กับนั่นอีกหนุ่มน้อยตัวหนึ่ง ในคอกมีงัวผู้ห้าตัวก็คาดว่าได้ราคาปีหน้าก็น่าสิปล่อยครับ เพราะว่าได้อายุแล้ว ปีหน้าก็สิเป็นปีคือกันกับอายุปีกว่าก็พอขายแล้วครับ แล้วก็ช่วงนี้มันก็บ่เป็นตาขายครับ เพราะว่างัวมันถูก เว้าตามเว้านะครับ ปีหน้าก็หวังว่างัวได้อายุพอดี แล้วก็ราคางัวก็คือสิดีดขึ้นแหน่จักหน่อย ก็จั่งสิได้ขายเนาะครับเนาะ ช่วงนี้หญ้าอ่อนครับ ขี้แหลวเบิดงัว เฟืองก็บ่ทันอยากให้กินครับ เพราะว่ามันก็ เฮาก็มีเฟืองน้อยตุนไว้ หน้านาเนาะครับเนาะ หน้าขังคอก ช่วงนี้ก็เลยให้กินแต่หญ้า บัดนี้คันเป็นหญ้าอ่อนแฮงหลาย ก็ขี้แหลวครับ บ่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ขี้แหลวเบิดนะครับ มันบ่ได้เป็นโรคเป็นหยังดอกครับ บางเทื่อขี้แหลวก็อาจจะเกิดจากงัวกินหญ้าอ่อนหลายแฮง ก็จั่งซี้อะครับ ฝนตกใหม่ๆจั่งซี้ หญ้าก็แทงยอดใหม่จั่งซี้ก็เป็นหญ้าอ่อนเนาะครับ จั่งใดก็ขี้แหลวครับ คันเฮาบ่มีเฟืองให้กินตอนแลงหยังจั่งซี้ ขี้แหลวครับ แต่ว่าขี้แหลวกินหญ้าขี้แหลวแล้วบ่ต้องตกใจครับ <laughs> มันบ่เป็นหยัง เบิ่งเสียงเพิ่นห้าวหญ้าแล้วก็พรวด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  เป็นตาแซ่บขนาด สำลีนี่ ตอนน้อยๆ เป็นลัมปี รู้สึกว่าสิเป็นตั้งแต่คลอดเลยครับ คลอดออกมาก็เป็น แต่เป็นบ่แฮง ก็มีบางจุดนะครับ หม่องปากเพิ่นนิดๆ ก็ยังมีแป้วอยู่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ก็ยังบ่ทันเซาดี แต่ก็เดี๋ยวก็เซาแล้วครับ เพราะว่าด้วยอายุเพิ่นยังบ่หลายเนาะครับ กอบกับเป็นงัวน้อย ตอนเป็นสาวก็แผลน่าจะหายเบิดล่ะ แต่ก็บ่มีอิหยังหลายครับ ในคอกก็บ่มีเป็นรุนแรงถึงขนาดแบบ ต้องปัวกันหนักๆ เนาะครับ ส่วนมากก็เป็นแค่แบบบ่ถึง 10 ตุ่มอิหยังจั่งซี้ ผมบ่ฮู้เด้อครับว่ามันเกิดจากสายพันธุ์หรือว่าเกิดจากอิหยังเนาะครับเนาะ ที่มันเฮ็ดให้มันเป็นลัมปีบ่หลายเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่อยากให้มันเป็นนะครับ <laughs> ดีแล้วล่ะครับที่มันเป็นน้อยๆ เนาะ นี่ก็ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ก็คือสิได้เลี้ยงอีกโดนอยู่นะครับ จั่งใดก็ขอจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันโดนหลายมันก็กินเวลาไปโดนแฮงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้นะครับ พามาเบิ่งลูกงัวชาโลเล่กินหญ้านะครับเนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นกินเป็นตาแซ่บนะครับเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิกินนำดอก <laughs> ก็ถ่ายมาให้เบิ่งครับว่าช่วงใดที่แบบว่าหญ้างามๆเนี่ย เบิ่งงัวก็มีความสุขนะครับเนาะ เนื่องจากว่าหญ้าหลาย พู้น อ้ายเพิ่นก็กินละนอนละครับ กินหลายแล้ว มื้อนี้อิ่มแล้วละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ